พระกริ่งบัวฟองมันเนื้อสัมฤทธิ์เงิน หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง Buddha Image ครั้งที่ 69 โดยโกมลสงวนพวก ความจริงจะปรากฏเมื่อถึงเวลา การเล่นพระต้องไม่หูเบาไม่เชื่อคนง่าย ต้องศึกษาดูจากของจริง เมื่ออ่านฟังสิ่งใดอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะพิสูจน์ด้วยความจริงและเหตุผลแล้ว พระกริ่งบัวฟองมัน เนื้อสัมฤทธิ์เงินหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง กิ่งในตัว เป็นพระที่หายากมาก จนแทบจะไม่มีใครเคยเห็น ต่างจากพระกริ่งเขมรตรงที่ พระกริ่งในมีการแต่งหลังหล่อ ส่วนพระกริ่งนอก จะไม่มีการแต่งหลังหล่อ พระกริ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจะสวยงามอลังการกว่าของเขมร เม็ดพระศกเนี่ย เม็ดพระศก พระพักตร์นะพระพักตร์ท่านเนี่ย ลูกประคำนะลูกประคำเนี่ย ลูกประคำนะ ดอกบัว และมือเนี่ยมือท่านเนี่ย มือท่านเนี่ย จะใหญ่กว่าและนูน เด่นชัดกว่าของเขมร มีรอยแต่งที่นิ้วมือพระใช่ไหมมีรอยแต่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นะตรงเนี้ยเป็นรอยแต่งนะ เป็นพระหล่อทีละองค์แต่ละองค์จะไม่เหมือนกัน ด้านนี้เป็นด้านข้างขวามือพระ ด้านนี้เป็นด้านหน้าเอียงไปทางซ้ายมือพระเล็กน้อย อันนี้เป็นด้านหน้าเอียงขวามือพระเล็กน้อย อันนี้ด้านข้าง เอียงซ้ายมือด้านซ้ายมือพระ เนื้อสำเร็จเงินของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ทุกองค์เนื้อในจะเป็นสีเหลืองเห็นไหมเนื้อในเนี่ยก็เป็นสีเหลืองเนี่ย ผิวนอกจะเป็นสีเงินนะฮะจะเป็นสีเงินเงินเนี่ย ผิวนอกจะเป็นสีเงินเห็นไหม เนี่ยผิวนอกก็จะขึ้นเป็นสีเงินเงินนะ ผิวพระจะเป็นลายใยหญ้าเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นลายใยหญ้าเล็กๆใช่ไหม ลายใยหญ้าจะหดตัวเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดละเอียดมากๆเนี่ย เขาจะเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะ เม็ดผดจะเรียงตัวกันเป็น เส้นเล็กๆละเอียดละเอียด เป็น เนี่ยเขาจะเรียงตัวเป็นเส้นเล็กๆละเอียดละเอียดเห็นไหมเป็นเส้นตรงบ้างนะ เส้นโค้งบ้างฮะเส้นโค้งบ้าง เส้นโค้งบ้างนะฮะสั้นบ้างยาวบ้างแบบไร้ทิศทางคล้ายตัวหนอนเนี่ยลักษณะเขาคล้ายตัวหนอน ผิวพระที่โดนไอเหงื่อนานๆเข้าเนี่ยผิวพระทั่วไปเนี่ยพอโดนไอเหงื่อนานๆนะผิวเงินก็จะกลับดำ เห็นลูกประคำไหม เนี่ยลูกประคำนะ ดอกบัวเนี่ยดอกบัวใช่ไหมดอกบัว เนี่ยเห็นดอกบัวนะฮะ มือพระนะ มือพระนะ ขาพระใช่ไหมเนี่ยขาพระเนี่ยขาพระ สองข้างเลยไหมข้างนี้ด้วยนะขาพระนะ นูนเด่นสวยงามมาก เป็นพระเก่ามากจนขึ้นสนิมเขียวสนิมแดงที่ผิวพระใช่ไหม เนี่ย จะขึ้นสนิมเขียวนะ แล้วก็ขึ้นสนิมแดงนะที่ผิวพระฮะ ผิวพระเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดเรียงตัวกันเป็นเส้นตัวหนอนเนี่ยเขาจะเรียงตัวกันเนี่ยเป็นเส้นตัวหนอนนะ สนิมกลับดำเนี่ยสนิมเขาจะกลับดำ มีสนิมเขียวสนิมแดงขึ้นที่ผิวพระใช่ไหมเนี่ย มีสนิมเขียวเนี่ยแล้วก็สนิมแดงเนี่ยขึ้นที่ผิวพระ ฐานพระเป็นบัวฟองมัน5 กีบใช่ไหมเนี่ย 1 2 3 4ด้านตรงนี้อันหนึ่งนะ5เนี่ยด้านข้างเนี่ย5 กีบนะ มีสนิมเขียวสนิมแดงขึ้นที่ผิวพระเนี่ยนะ เนี่ยเขาจะมี เนี่ยสนิมเขียวฮะ แล้วก็สนิมแดงอ่ะขึ้นที่ผิวพระ ผิวพระเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดผดเนี่ย เม็ดเล็กๆนะเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะฮะ สนิมก็จะกลับดำ ด้านหลังพระ เนี่ยรายละเอียดต่างๆนูนเด่นสวยงามมากใช่ไหม เนี่ยรายละเอียดต่างๆนี่จะนูนเด่นสวยงามเลยนะ เนื้อสำริดเงินหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนี่ยทุกองค์นะฮะเนื้อในจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมเนี่ย เนื้อในต้องเป็นสีเหลืองนะ เนี่ยเนื้อในเป็นสีเหลืองใช่ไหม ผิวนอกจะเป็นสีเงินเนี่ยผิวนอกเนี่ย ผิวนอกเขาจะเป็นสีเงินฮะ สีเงินเนี่ยเขาก็แล้วเขาก็จะกลับดำใช่ไหมเนี่ย เขาจะกลับดำ ขึ้นสนิมแดงเนี่ยมีสนิมแดงขึ้นนะ เห็นขี้เบ้า เห็นดินขี้เบ้าสีดำใช่ไหมเนี่ยตรงนี้เป็นดินขี้เบ้าสีดำเนี่ย เหลือติดแน่นค้างอยู่ที่ผิวพระนะฮะ ผิวพระเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียด เนี่ยเป็นผิวพระที่เป็นเม็ดผดเม็ดเล็กละเอียดละเอียดใช่ไหม แล้วก็สนิมก็จะกลับดำขึ้นสนิมแดงใช่ไหมเนี่ย เขาขึ้นสนิมแดงเนี่ย สนิมแดงก็ขึ้นทั่วไปนะ ผิวพระเป็นเม็ดผดเม็ด เล็กๆละเอียดละเอียดใช่ไหมเนี่ยเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดเนี่ย สนิมก็กลับดำนะฮะแล้วก็ขึ้นสนิมแดงนะขึ้นสนิมแดง เม็ดประสกลูกประคำเนี่ย พวกเม็ดประสกเห็นไหมเม็ดประสกเนี่ย นะแล้วก็ลูกประคำเนี่ย จะนูนเด่นสวยงามมากนะฮะ แล้วก็เส้นจีวรใช่ไหมเส้นจีวรเนี่ย จะเห็นเนี่ยนูนเด่นสวยงามมากนะ เป็นพระกิ่งในตัวเนี่ยเขาจะเป็นพระกิ่งในตัวนะ อุดกิ่งที่สะโพกด้านหลังหนึ่งรูเนี่ยถ้าเขาอุดตรงนี้รูหนึ่งนะ อุดกิ่งสนิทดีมากเนี่ยเขาจะอุดกิ่งสนิทดีมากนะเนี่ยอุดกิ่งสนิทดีมากเลยเนี่ย อุดดีมากเลยนะเนี่ยเขาอุดดีมากนะ ฮะจนเกือบจะมองไม่เห็นรอยอุดกิ่งเลยนะ ฐานด้านหลังไม่มีบัวเนี่ยเขาจะไม่มีบัวนะฐานด้านหลัง เห็นดินขี้เบ้าสีดำบางส่วนเหลือติดค้างอยู่เนี่ยนะเห็นดินขี้เบ้าสีดำเนี่ยเหลือติดค้างอยู่นะ บนผิวพระมีสนิมเขียวสนิมแดงขึ้นที่ผิวพระฮะ เนี่ยเขามีสนิมเขียวฮะแล้วก็สนิมแดงขึ้นที่ผิวพระ ผิวพระเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆเห็นไหมผิวเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะสนิมก็จะกลับดำ ก้นพระเป็นเลขหนึ่งไทยไหมเนี่ยเป็นเลขหนึ่งไทยเนี่ย เนี่ยเป็นเลขหนึ่งไทยนะ เห็น เป็นเนื้อสำริดเงินของวัดหนังชัดเจน เนื้อในก็เป็นสีเหลืองนะเนื้อในก็จะเป็นสีเหลืองนะ ผิวนอกก็จะเป็นสีเงินเห็นไหม ผิวพระเป็นเม็ดเป็นเส้นตัวหนอน นะ เนี่ยผิวพระก็จะเป็นเส้นตัวหนอนนะ แตกตัวเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดนะเนี่ยจะแตกตัวเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดนะสังเกตให้ดีนะ ผิวพระเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะเนี่ย ผิวพระเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะ สนิมเขียวจะมีสนิมเขียวขึ้นเห็นไหมเนี่ย องค์นี้เป็น พระปิดตายันยุ่งเนื้อสำริดเงินหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะ เนื้อสำริดเงินของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังทุกองค์เนื้อในจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมเนื้อในเนี่ยเขาเป็นสีเหลืองเนี่ย เนื้อในก็เป็นสีเหลืองนะทุกองค์ต้องเป็นอย่างนี้นะ ผิวนอกจะเป็นสีเงินเนี่ยสีเงินเนี่ยเขาจะเป็นสีเงินแล้วกลับดำนะ เนี่ยผิวพระเป็นลายยาย่าเนี่ยผิวพระไหมเขาเป็นลายยาย่าเนี่ย เห็นชัดเลยนะ เป็นเส้นตัวหนอนแบบไร้ทิศทาง ตรงบ้างโค้งบ้างสั้นบ้างยาวบ้างนะ ลายยาย่าจะหดตัวเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะหดตัวเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กละเอียดละเอียดมากๆ ด้านหลังพระมียันยุ่ง เป็นเส้นขนมจีนเนี่ยเส้นเขานี่จะเป็นเส้นขนมจีนนะ คมชัดลึกสวยงามมาก นะทั้งองค์ก็จะไม่มีรอยแต่งนะ ผิวพระเป็นลายยาย่าเป็นเส้นตัวหนอนเล็กๆละเอียดละเอียดแบบไร้ทิศทางเนี่ยผิวพระเขาจะเป็นลายยาย่านะเนี่ยเป็นเส้นตัวหนอนนะเล็กๆละเอียดละเอียด ผิวพระเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดเรียงตัวกันเป็นตัวหนอนใช่ไหมเนี่ยนะฮะ ผิวพระเนี่ย เขาจะเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กละเอียดละเอียดเนี่ย นะฮะ เป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดเนี่ย นะฮะ สนิมก็จะกลับดำนะ เนี่ยมีสนิมเขียวสนิมแดงขึ้นที่ผิวพระนะ เนี่ย เขาจะมีเนี่ยสนิมเขียวสนิมแดงฮะ เนี่ยสนิมแดงเนี่ยขึ้นที่ผิวพระนะ มีสนิมเขียวนะมีสนิมเขียวสนิมแดงเนี่ยสนิมแดงเนี่ยสำคัญเลยนะ ขึ้นที่ผิวพระนะ เป็นพระหล่อทีละองค์แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะฮะ ไม่มีรอยแต่งทั้งองค์อันนี้เป็นด้านข้าง แล้วก็ด้านข้างรอบองค์พระจะไม่มีตะเข็บข้างนะ ด้านข้างด้านนี้เป็นด้านข้างด้านขวาพระเนี่ย ด้านข้างด้านขวาพระจะไม่มีรอยตะเข็บข้างนะไม่เห็นรอยตะเข็บข้างนะ ด้านข้างด้านซ้ายพระก็ไม่มีรอยตะเข็บข้างนะด้านนี้ก็ไม่มีรอยตะเข็บข้าง ด้านบนด้านข้างด้านบนก็ไม่มีตะเข็บข้างนะ ด้านข้างด้านล่างก็ไม่มีตะเข็บข้างนะไม่มีตะเข็บข้าง ก้นพระด้านซ้ายมือเรามีรอยก้านชนวนหนึ่งรอยเนี่ยตรงนี้เป็นรอยก้านชนวนรอยหนึ่งเนี่ย อันนี้เป็นปิดตายันยุ่งเนื้อสำริดเงินหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพิมพ์เล็กนะฮะ พระองค์นี้ใช้สึกหน่อย ด้านนี้เป็นด้านหน้านะ ด้านนี้เป็นด้านหลัง เนื้อสำริดเงินของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังทุกองค์เนื้อในจะเป็นสีเหลืองนะเนี่ยในก็จะเป็นสีเหลืองนะ ผิวนอกจะเป็นสีเงินแล้วกลับดำนะ เนื้อในเป็นสีเหลืองเห็นไหมสังเกตดูเนื้อในเป็นสีเหลืองนะ ผิวนอกจะเป็นสีเงินแล้วก็กลับดำ ผิวพระเป็นลายตัวหนอนเป็นเม็ดผดเม็ดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะเนี่ยเป็นลายตัวหนอนเป็นเม็ดผดเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆนะ เนี่ยเป็นเม็ดผมเล็กๆละเอียดละเอียดมากๆสนิมกลับดำ เป็นพระหล่อทีละองค์ แต่ พิมพ์นี้นะมีแม่พิมพ์มาตรฐานจึงอาจมีซ้ำกันได้หลายองค์นะ อันนี้เป็นด้านข้างด้านขวามือนะ อันนี้จะมีตะเข็บข้างเหลือให้เห็นนะเนี่ย เขาจะมีตะเข็บข้างเหลือให้เห็นใช่ไหมเนี่ย ด้านนี้เป็นด้านซ้ายมือมีตะเข็บข้างนะมีตะเข็บข้างเหลือให้เห็นนะ ด้านนี้ด้านข้างด้านบนนะมองไม่เห็นตะเข็บข้างนะ ก้นพระเรียบร้อยสวยงามมากมองไม่เห็นรอยก้านชนวนเลยนะ หล่อได้ดีมากนะ พระหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นสุดยอดของพระด้านมหาอุดคงพันชาตรีคง กับพันชาตรี มีเมตตามหานิยมด้วยนะฮะ ผมตั้งกลุ่ม Buddha Image เป็นห้องเรียนเพื่อการเรียนรู้ทางไลน์ สอนดูพระฟรีมีรูปพระให้ขยายดูได้ละเอียดกว่าใน YouTube มาก เข้าห้องเรียน ได้ทาง QR Code ท้ายคลิปเข้ามาคุยกันนะฮะ อยากทราบอะไรก็ถามผมได้ ในห้องเรียนนะ เข้ามาศึกษาพระเครื่องร่วมกันด้วย QR Code นี้